รู้ได้อย่างไรว่าลูกเราเตี้ยนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่สังเกตจากว่าลูกเรานั้น เตี้ยกว่าเพื่อนหรือเด็กๆในคลาสในวัยเดียวกันหรือเปล่า หรืออัตราการเพิ่มของการเจริญเติบโตนั้นน้อยกว่าในปีที่ผ่านๆมานะคะ เรารู้ได้ยังไงว่าอัตราการเจริญเติบโตปกติคือเท่าไหร่นะคะ ในเด็กเนี่ยถ้าช่วง สี่ ขวบจนถึงก่อนเข้าวัยรุ่นจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด เซนต่อปี บางตำราก็ สี่ถึงหก เซนนะคะ ส่วนเด็กที่เริ่มเข้าวัยรุ่นแล้วนะคะ ถ้าในเด็กผู้หญิงจะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบสอง เซนต่อปี เด็กผู้ชายอยู่ที่ สิบถึงสิบสี่ เซนต่อปี อันนี้เป็นการดูมอนิเตอร์ได้คร่าวๆว่าลูกเราอ่ะมีอัตราการเจริญเติบโตสูงอยู่ในช่วงเหล่านี้หรือเปล่า แล้วก็เด็กผู้ชายเนี่ยจะเข้าวัยรุ่นช้ากว่าเด็กผู้หญิงสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ ทีนี้ถ้าโดยรวมแล้วเมื่อคุณพ่อคุณแม่ดูแล้วลูกเราเนี่ยมีอัตราการเจริญเติบโตน้อยกว่าเกณฑ์ที่หมอบอกไปข้างต้น หรือเตี้ยอยู่ในเกณฑ์เปอร์เซนไทล์ที่สาม ของกราฟการเจริญเติบโตนะคะ ถือว่าเตี้ย อันนี้เป็นเรื่องของภาวะตัวเตี้ย หรือที่ผ่านมาในปีที่ผ่านๆมาเนี่ยน้อยกว่า สาม เซนใน หนึ่ง ปี หรือเคยดีอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วเบี่ยงเบนลงมาค่าน้อยลงนะคะ อันนี้ถือว่าเริ่มมีภาวะตัวเตี้ยนะคะ ทีนี้หลังจากเรื่องของการเริ่มมีภาวะตัวเตี้ยเราก็จะอยากทราบว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าลูกเราเนี่ยควรจะสูงเท่าไหร่นะคะ จะทราบได้โดยเอาความสูงคุณพ่อบวกความสูงคุณแม่นะคะ ถ้าในเด็กผู้ชายเอามาบวก สิบสาม แล้วก็หาร สอง จะเป็นค่าเฉลี่ยของความสูงของเด็กผู้ชาย ของเด็กผู้หญิงก็ความสูงคุณพ่อบวกความสูงคุณแม่ แล้วเอามาทั้งหมดมาลบ สิบสาม แล้วก็หาร สอง ก็จะเป็นความเฉลี่ยของความสูงของเด็กผู้หญิงของลูกของเรา เพราะแต่ละคนจะสูงตามพันธุกรรม แต่ค่าที่ได้จะต้องมีบวกลบประมาณ ห้าถึงเจ็ด เซนนะคะ เช่นได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาจจะอยู่ในเรนจ์ระหว่างลบมา ห้า หรือบวกไป ห้า ไม่ได้ฟิกตายตัวในค่าที่ได้ อันนี้คือรู้ได้อย่างไรว่าลูกเตี้ย แล้วจะรู้ว่าลูกเราควรจะสูงเท่าไหร่ดีตามพันธุกรรมค่ะ